ใครจะไปคิดว่ารถออฟโรดเนี่ยจะสามารถขับทางเรียบได้แบบนุ่มนวลได้ขนาดนี้พลาสติก พี วี ซี เนี่ยทำให้รถน้ำหนักเบา บางคนคาดหวังว่านอนได้ไหมจะเรียบทั้งหมดหรือเปล่า
โซคูฟิล์ม ผู้นำฟิล์มเซรามิกรถยนต์และอาคาร เทสลาเจาะจงโซคูฟิล์ม Black Secret ที่สุดของฟิล์มเซรามิกรถไฟฟ้า อี วี
วันนี้นะครับ TOPMAN Channel จะพามาดู CHERY V ยี่สิบสาม เป็นรุ่นกลางนะครับ เป็นรุ่น Plus CHERY V ยี่สิบสาม นี่มี สาม รุ่น ก็จะมีรุ่น P รุ่น Plus แล้วก็รุ่น Peak ตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าใครเห็นสเปคแล้วนะครับ เป็นสีเขียวทหาร สีนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก รูปร่างก็ออกจะเป็นทรงบล็อกบล็อกขนาดกระทัดรัด ดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวมาก รุ่นนี้เป็น เอส ยู วี ขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง ซึ่งจะต่างจากตัวรุ่นพี่ที่มีมอเตอร์ สอง ตัวก็คือหน้ากับหลัง แต่รุ่นนี้มีมอเตอร์เดี่ยวใช้ในการขับหลัง อีกหนึ่งอย่างคือขนาดล้อนี่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะให้มาล้อเนี่ยขนาด สิบเก้า นิ้ว สองห้าห้า ห้าห้าทับ อาร์ สิบเก้า ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับ ตัวนี้ปกติเนี่ยล้อที่ให้มาเนี่ยมาแบบเดิมๆ จะมาแบบดำๆหนึบๆ มาเดิมๆ ไม่มีชุดแต่ง ข้อดีก็คือหน้ายางจะหนา ความนิ่มนวลสำหรับรุ่นนี้ดีกว่า ผมจะพาไปดูรุ่น Peak นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปว่าล้อเป็นแบบไหน เอาเรามาดูกันนี่นะครับล้อจะให้แม็กสีเทาๆแบบนี้ ขนาด ห้า ก้าน ตัวนี้ก็จะให้ยางมา สองหกห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด สอง นิ้วที่เพิ่มขึ้นมาจะไม่นิ่มนวลเท่ารุ่นขับสอง เพราะรุ่นนั้นเนี่ยสิบเก้า ตัวนี้คือ ยี่สิบเอ็ด เรามาดูภายใน V ยี่สิบสาม ตัวท็อปนะครับ คือตัว Peak นะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะ นี่แบตเตอรี่เราเห็นเห็นเลยว่าอยู่ข้างหน้า นี่เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่สันดาป ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อน อันนี้ที่ได้ยินนี่ก็คือเป็นระบบแอร์ คอยเย็นนี่ถังเบ้อเร่อเลย ดูดิ ไม่รู้จะเย็นขนาดไหน พลาสติก พี วี ซี เนี่ยทำให้รถน้ำหนักเบา เนี่ยเป็นพลาสติกหมดเลยนะด้านหน้า เออ ดีมันไม่ร้อนด้วย ทีนี้มาดู body นะครับสำหรับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น P Plus Peak body เดียวกัน ต่างกันเนี่ยด้านนอกถ้ามองแบบรวมๆก็คือล้อนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นนี่เหมือนกันหมด มาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับการลุยโดยเฉพาะ ดูด้านหลังเหมือนกัน ด้านหลังเนี่ยไม่มียื่นเลย เวลาไปลุยเนี่ยตัวนี้จะไม่ชนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาออกแบบมาไม่ให้ชนทั้งหน้าทั้งหลัง เพราะฉะนั้นช่วงที่ยื่นเนี่ยสั้นทั้งคู่ ทุกรุ่นเป็นเหมือนกันหมด อันนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยสเกิร์ตเนี่ยให้มาแบบนี้เลยทุกรุ่น ผมทดสอบความแข็งแกร่งนะสเกิร์ต โอเค ถือว่า เอ้ย ใช้ได้เลย ประตูตัวนี้นะครับ ออกแบบมาเป็นแบบมือจับแบบเรียบซ่อนแบบกลไก กลางคืนเนี่ยจะมีไฟโชว์มาว่าตำแหน่งของประตูเนี่ยอยู่ตรงไหน ซึ่งรถค่ายจีนเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้ วิธีเปิดก็ดันตัวสีดำเข้าไป นี่นะครับ ส่วนกุญแจเนี่ยเขาให้เขาให้มาแบบนี้ ถ้าเป็นบางรุ่นใช้การ์ดแตะ แต่นี่ไม่ใช่ อันนี้เราตำแหน่งนี้นะฮะเนี่ยตำแหน่งนี้ นี่แต่ตำแหน่งนี้ ให้มาสวยดูดินะสวยงามมากเหมาะสำหรับออฟโรดมากเลยนะครับกุญแจเนี่ยให้มา เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ารุ่นพัดเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง feeling ในการเข้ามานั่งนะฮะตัวนี้สามารถที่จะปรับแบบอัตโนมือนะครับเนี่ยดึงสลักตัวนี้ ขึ้นลงเนี่ยก็ได้ประมาณนี้ครับ มันเหมาะสำหรับคนสูงเนี่ยบางคนเนี่ยได้ขนาดนี้ จอมองเห็นพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าต่ำสุดอยู่ประมาณไหน อันนี้ต่ำสุดนะครับ แต่เวลาขับจริงมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่าตัวนี้จะมีลูกบิดมันคุมอะไรกันบ้าง ไอเนี้ยความเร็วของลม ความแรง อันนี้จะจะควบคุมความแรงของลมนะครับ เนี่ยผมว่าแบบนี้ดีมาก คือได้ทั้งหน้าจอ คนชอบไฮเทคก็ปรับจากหน้าจอ คนที่ชอบแบบ manual ก็ยังใช้ได้ อันนี้คือเหมือนกันอุณหภูมิแอร์เห็นไหมฮะ เลื่อนก็แบบแบบเมื่อกี้ ทัชหน้าจอก็ได้ ถ้าเกิดหน้าจอก็คือตรงนี้นะครับนี่หน้าจออุณหภูมิแอร์อ่าอันนี้เป็นเครื่องเสียงนะฮะคืออันนี้คือเครื่องเสียงนะครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นแบบโหมดแบบโหมดการขับขี่ อันแรกประหยัด อันนี้สบายนะครับ อันนี้สปอร์ต อันนี้ถนนลื่น อันนี้กำหนดเอง ส่วนช่องแอร์เนี่ยให้มาถึง สาม ตัว ตรงกลางนี่ให้มา สาม ข้างๆนี่ให้มา สอง ปรับอิสระทุกอันเนี่ยซ้ายขวา ขึ้นลงได้ อันนี้ก็ขึ้นลงซ้ายขวาได้ อันนี้เราอาจจะอาจจะเอาประมาณประมาณตัก อันนี้เราก็ส่องที่หน้าได้นี่ใช่ไหมเออ ไม่ค่อยมีรถไหนทำแบบนี้นะครับ ในตำแหน่งเดียวแต่สามารถส่องได้สองทิศทาง ผมว่าอันนี้ว้าวมากร้ายกาจอันนี้ร้ายกาจแต่เสียใจด้วยนะ ผู้โดยสารไม่มีสักจุด ข้างหน้านี่ให้มาล้นเลย ตัวนี้ก็ถือว่าล้ำประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ล้ำแบบล้น เพียงพอกับการใช้งานได้สำหรับราคาประมาณนี้นะครับ ภายในเนี่ยเหมือนกันหมดทั้ง สาม รุ่น ต่างกันที่ออปชั่นขับ สอง ขับ สี่ วัสดุที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น พี วี ซี หนังเจาะรูเบาะนวดไม่มีนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะมีระบบอารมณ์เย็นได้ แต่ว่าผมว่าการออกแบบข้างหน้าเนี่ยเสียอย่างเดียวนะ ให้สีมามันอาจจะเป็นสีเหลืองเนี่ยอาจจะดูแล้วมันจะโดดๆนิดนึงในความเห็นผมว่ามันโดดๆไปนิดนึง แต่แล้วแต่ใครชอบแบบนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ขอติอีกนิดนึงสำหรับรถรุ่นนี้กระจกมองข้างเนี่ยผมว่าแคบไปนิดนึงบังเอิญว่ามุมที่เขาให้มาเนี่ยเป็นมุมแนวตั้ง น้อยคันนะที่จะทำกระจกแบบแนวตั้ง มุมมองในการเห็นรถด้านข้างเนี่ยแทบไม่เห็นเลย ในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยซ้ายกระจกเนี่ยยังใช้ memory ของพวงมาลัยซ้ายอยู่พอมาบ้านเราเนี่ยบ้านเราเป็นพวงมาลัยขวา มุมกระจกเนี่ยก็ยังไม่ได้แก้กระจกก็มันยังแคบอยู่ต้องระวังดีๆแรกๆขับอาจจะไม่ชินอาจจะทำให้เกิดมุมอับโดยที่เราไม่คาดคิดได้เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งข้างหลังให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ผมว่าอันนี้นะครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเวลาก้าวขึ้นรถเนี่ยโอ้โหค่อนข้างสูงนิดนึงบางคนเนี่ยต้องต้องขึ้นอย่างนี้นี่นะครับเป็นสอง step บางคนขายาวแบบผมสามารถทำแบบนี้ได้ก็คือจับนี่เลยก้าวอย่างนี้เลยครับก้าวเหมือนขึ้นรถปกติอันนี้ก็ไม่ได้ยกยกเยอะนะฮะเนี่ยขึ้นมาปกติธรรมชาติเลยไม่ได้ฝืนธรรมชาติแต่ว่าเวลาขึ้นรถก้มลงนิดนึงนะฮะสรีระก้มลงนิดนึงขึ้นมา เท้าขวาตามเท้าซ้ายขึ้นก่อน ประตูปิด โอ้โหผมว่ากว้างนะ เฮ้ยอันนี้ดูข้างนอกเล็กๆเนี่ย เหลือเห็นไหม เนี่ยเลื่อนมาจนจะสุดละเนี่ยไอตัวเนี้ยห่างอยู่ประมาณเกือบสองนิ้วนะเออแต่เบาะก็นั่งสบายนะ ความหนึบของเบาะของอะไรแล้วก็จุดติอีกอันนึงก็คือด้านหลังเนี่ยมีช่องเก็บของเล็กๆอันนึง ไม่ให้ ยู เอส บี ทั้ง A และ C มาให้ไม่มีให้เลยช่องแอร์ตอนหลังก็ไม่มีแต่ผมนั่งข้างหลังนะฮะขณะประตูเปิดเนี่ยช่างกล้องถ่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แดดอ่อนๆก็ไม่แรงมาก เปิดอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ไม่ร้อนนะครับแล้วรุ่นนี้ทุกรุ่นของรถรุ่นนี้ไม่มี panoramic glass roof มาให้ก็คือหลังคาแบบปิดเลยปิดตายเลยเป็นสายลุยนะครับตัวนี้ไม่มีหลังคาแก้วให้อีกจุดหนึ่งนี่นะครับเนี่ยจุดนี้ผมว่ามันไม่ค่อยเข้าสีเหลืองเนี่ยรู้สึกว่ามันโดดไปนิดนึง อันอื่นเนี่ยถือว่าโอเคถ้าตัวนี้เป็นสีดำผมว่าน่าจะจบสำหรับผมนะครับแต่แอร์หลังเนี่ยถึงแม้จะเย็นแต่ว่าถ้าให้มาสักหน่อยผมว่านะเพราะตรงนี้คอนโซลก็สูงก็สามารถทำมาได้อันนึงใหญ่ๆก็ก็น่าจะดีโดยรวมเนี่ยก็มองจากด้านหน้านี่นะครับด้านข้างก็โล่งใช้ได้ไม่อึดอัดแต่บางคนเนี่ยอาจจะแอบมืดตรงนี้นิดนึงเพราะว่าปกติเนี่ย เอส ยู วี ที่เป็นค่ายอื่นตรงนี้จะเป็นกระจกแต่ตรงนี้เขาทำปิดทึบมาเลยถ้าพูดถึงความสบายนะครับความกว้างขวางของห้องโดยสารด้านหน้าด้านหลังผมว่าอยู่กลางๆบางคันเนี่ยผมไปนั่งเนี่ยชนผมว่าโอเคนะอีกอันนึงก็คือไม่มีที่วางแก้วมาให้เบาะนี่เขาอิสระเลยเราชักจากตรงนี้ก่อน ดึงขึ้นมา นี่นะฮะ เนี่ยสองระดับ แล้วก็กดตำแหน่งนี้ นี่นะครับ กดตำแหน่งนี้ เนี่ยมันจะราบเรียบเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่หกสิบสี่สิบอันนี้คือห้าสิบห้าสิบก็คือเรียบเลยเวลาเอาขึ้นนะฮะง่ายดายมากเลยใช้มือเดียว จบ นี่ครับ เรียบร้อยถ้าใครใช้ขนของพับเรียบเสมอกันได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูทั้งคู่เลยนะฮะ ดึงปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมฮะพับแล้วจะเรียบอย่างนี้นะครับเบาะอันนี้พับแบบห้าสิบ ห้าสิบก็คือเรียบชนเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันว่าด้านท้ายเนี่ยจะกว้างขนาดไหนนี่ เมื่อสักครู่เราพับเบาะเห็นไหมฮะ เรียบ นี่ เรียบเสมอเท่ากันหมดนี่ขนของได้เยอะพอสมควรนะเนี่ย โอ้โหอันนี้ก็ดูด้านใน ลึกใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเก็บอุปกรณ์จากบล็อกหลังที่เราเห็นจากด้านหลังคือไม่ใช่ยางอะไหล่นะ กดสองอันเนี้ย เนี่ย เป็นถาดเถิดเอามาใช้รองสัมภาระเวลาเราปิกนิกได้ ตัวนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์เรื่องความปลอดภัยนี่มาให้นะครับ นี่มาให้เหมือนกันเลยแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ไฟสามเหลี่ยมนี่นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุอันนี้ยังยังมีพื้นที่เหลือที่เราจะเก็บของอย่างอื่นได้อีกเวลาใส่ก็ง่ายดายมาก โอเคไม่ต้องมีกลไกอะไรซับซ้อนซ่อนเพื่อความสวยงามนี่นะครับบางคนคาดหวังว่านอนได้ไหมจะเรียบทั้งหมดหรือเปล่าได้ประมาณนี้ครับก็ได้ประมาณครึ่งคันอาจจะได้ประมาณสักเมตรยี่สิบจากนี้ไป ถ้าวางที่นอนก็อาจจะประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ เวลาแคมปิ้งเนี่ย เราอาจจะหาเต็นท์นะครับเปิดแอร์ไว้หาเต็นท์อาจจะมานอนข้างนอกอะไรประมาณนี้อาจจะมีพัดลมมีอะไรช่วยด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ซ้ายขวานะครับเป็นดูเหลี่ยมๆอันนี้ไม่ใช่ยางอะไหล่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องอเนกประสงค์เหมือนที่เราดูเมื่อสักครู่อันนี้ไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็จะมีกล้องส่องกลางใต้ท้องก็จะมีกล้องให้ด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ CHERY V ยี่สิบสาม ตัวกลางคือตัวพัดแตกต่างจากรุ่นท็อปนิดหน่อยการทดสอบขับขี่เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ feeling ในการขับความเร็วอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงณเวลานี้เนี่ยผมว่า ไม่เหมือนออฟโรดเลย ค่อนข้างนิ่ม แต่เราอยู่ในโหมดสบายนะฮะตัวนี้ถือว่านิ่มนวลใช้ได้ใครจะไปคิดว่ารถออฟโรดเนี่ยจะสามารถขับทางเรียบได้แบบ นุ่มนวลได้ขนาดนี้ใต้ท้องนะครับสูงจากพื้นยี่สิบเซนติเมตรเนี่ยรถขนาดนี้ก็ถือว่ารถสูงพอสมควร นี่เรานั่งนั่งอยู่ยังถ้าเทียบกับรถซีดานเนี่ยสูงกว่าโอ้โหการการเหยียบออกตัวเนี่ยด้วย พละกำลังขนาดนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาตัวนี้เป็นรุ่นพัดตัวกลางเป็นรุ่นขับสองก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าอ่าเดี๋ยวผมจะลองโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดสปอร์ตค่อนข้างที่จะหนึบขึ้นมานิดนึง ช่วงล่างไม่โยนจูนมาดีนะเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ารถแบบแนวนี้เอ๊ะมันออกแบบมาแบบออฟโรดเนี่ย จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมแต่ผมลองดูลองขับดูเออนะมันก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้บางคนเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ก็เอาใช้รถคันนี้ไปทำงานเข้าเมืองเข้าอะไรได้ปกติ แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยบางคนอยากจะ ไปแคมปิ้งออฟโรดหรือไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วลุยในถนนที่แบบสภาพการที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยผมว่า ตัวนี้นี่เหมาะตอบโจทย์สำหรับคนที่สายลุยแต่มันไม่ใช่สายซิ่งนะคันนี้คือสายลุยเป็นแบบแนวแบบออฟโรดแบบซาฟารีไปลุยป่าได้บ้างช่วงเวลาที่เราพักผ่อนและที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยลุยน้ำได้หกสิบเซนเลยครึ่งเมตรมาหน่อยหกสิบเซนถ้าเทียบง่ายๆก็เกินครึ่งล้อ ขอขอบคุณ CHERY ห้าห้าห้าสุขาภิบาลห้าที่เอื้อเฟื้อรถกับเราใครสนใจ CHERY V ยี่สิบสาม ที่นี่มีทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับ